คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ท้อ คนที่หมดหวังว่าไอ้เชี่ยเอ้ย ฉันจะสามารถกลับมามีหน้าที่ดีได้หรือไม่ ไม่ว่าจะซื้อครีมซื้อสกินแคร์มาแพงขนาดไหนแพงแบบโอ้โหหลายพันบาทซื้อมาใช้ก็ยังแพ้ก็ยังไม่หายสิวยังขึ้นอยู่สิวก็ยังไม่หายไปไหนสักทีหนึ่งคลิปนี้เหมาะกับคุณอย่างแน่นอนนะเพราะผมจะมาแนะนำวิธีการรักษาสิวด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเดียวจะเป็นยังไงไปดูครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยนะครับต้องบอกกันว่าทำไมมันถึงไม่ใช้ตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวถูกต้องปะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เอามาให้เนี่ยนะครับมันคือวิธีแบบธรรมชาติมันคือกระบวนการรักษาร่างกายตัวเราเองแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมชาติไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับมันแค่ใช้ระยะเวลาความใส่ใจและความสม่ำเสมอจากตัวเราเองเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะลดรอยดำรอยแดงลดรอยสิวบนใบหน้าเราไปได้นะครับคือก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ยผมอยากจะโชว์ก่อนว่าก่อนหน้านี้สภาพผิวหน้าผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างไปดูกัน เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันหนักหน่วงแล้วก็แย่มากซึ่งผมก็ใช้วิธีการลองผิดลองถูกอยู่กับการหาครีมตัวนั้นมาใช้การกินอาหารเสริมตัวนั้นการกินอาหารเสริมตัวนี้คือลองผิดลองถูกมาเยอะมากๆเยอะชนิดที่แบบว่าท้อแล้วอะท้อกับตัวเองว่าเชี่ย ชาตินี้กูคงไม่มีผิวหน้าที่ดีมากกว่านี้แล้วล่ะนะครับมันท้อไปช่วงหนึ่งเลยนะจนกระทั่งผมได้ค้นพบกับวิธีการรักษาตัวเองแบบธรรมชาติซึ่งวิธีการรักษาตัวเองแบบธรรมชาตินี้ทุกคนสามารถทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาแชร์ในคลิปนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมใช้กับตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันต่อเคล็ดลับเนี่ยมันจะมีอยู่5อย่างจะมีอะไรบ้างไปดูกันเคล็ดลับข้อที่1ครับคือเลิกใช้สกินแคร์ทุกตัวที่ใช้อยู่ณตอนนี้ถามว่าทำไมถึงต้องเลิกใช้สกินแคร์หรือใช้ครีมต่างๆที่เรากำลังใช้อยู่ณตอนนี้คำตอบคือเพื่อให้หน้าเรา ได้พักหายใจนึกออกป่ะผมอยากจะอธิบายแบบนี้สมมติว่าวันนี้เรามีสิวขึ้นที่ใบหน้านะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเราไปหาสกินแคร์บางตัวบางยี่ห้อที่มันไม่ได้ดีมากมาใช้พอมาใช้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือแพ้พอแพ้ปุ๊บสิวเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วพอสิวเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยปกติของมนุษย์เราจะทำอะไรครับก็ไปหาสกินแคร์ตัวอื่นแต่เราดันโชคดีเราดันฟลุกไปเจอกับสกินแคร์ที่ไม่เหมาะกับหน้าเราอีกพอเราไปเจอสกินแคร์ที่มันไม่เหมาะกับหน้าเราต่อปุ๊บเอามาใช้พอเอามาใช้ จากเดิมที่เฮ้ยสิวมันขึ้นเล็กๆน้อยๆหาสกินแคร์ตัวที่1มาใช้สิวเพิ่มขึ้นเยอะมากขึ้นแล้วรู้สึกว่ากระวนกระวายใจหาสกินแคร์อีกตัวนึงมาใช้แพ้อีกสิวก็เห่อะมากยิ่งขึ้นซึ่งหลายครั้งหลายทีเนี่ยนะครับสาเหตุที่เราเป็นสิวกันแล้วมันหนักข้อมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่า เราต้องการรักษามันอย่างโดยเร็ว โดยที่บางครั้งบางทีเราเกิดอาการแพ้จากครีมตัวที่แล้วอยู่อะแล้วหน้าเรายังไม่หายดีเลย มันยังไม่สามารถ healing ตัวเองกลับมาได้เลย เราก็ไปเอาสกินแคร์อีกตัวหนึ่งมาใช้อีกละ เอาสกินแคร์อีกตัวหนึ่งมาใช้อีกละ ใช้มั่ว ใช้ซั่ว ใช้มั่ว ใช้ซั่ว ใช้ไปอยู่อย่างนั้นอะจนสุดท้ายมันพังขึ้นเรื่อยๆ พังขึ้นเรื่อยๆ พังขึ้นเรื่อยๆ แล้วในที่สุดหน้าเราก็กลายเป็นหน้าที่เฮ้ยทำไมหน้าเราถึงโทรมขนาดนี้ทำไมหน้าเราถึงมีแต่สิวทำไมหน้าเราถึงไม่ดีเหมือนคนอื่นเขา เราก็จะมาน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของตัวเอง ทั้งที่บางครั้งบางทีเนี่ยเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากตัวเรา อาจจะเกิดมาจากการที่เฮ้ยเรามีสิวขึ้น แล้วเราก็ไปหาสกินแคร์บางตัวมาใช้ แล้วพอใช้แล้วมันแพ้ปุ๊บเราก็ยังดื้อด้านหาตัวอื่นมาใช้หาตัวอื่นมาใช้หาตัวอื่นมาใช้ วนซ้ำไปอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ จนสุดท้ายสิวมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็รักษายาก ซึ่งสิ่งเนี้ยผมเตือนจากใจ เพราะว่าสาเหตุที่ผม มีสิวเยอะมากยิ่งขึ้น เหมือนหนังภาพแรกที่ทุกคนเห็นกันไปเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเพราะว่าสาเหตุนี้แหละครับ มันเกิดมาจากการที่ ช่วงที่เริ่มมีสิวเพิ่มมากขึ้นบนใบหน้าเนี่ยนะครับ มีเพื่อนทักว่าเฮ้ยโฟกมึงเป็นสิวว่ะ พอเพื่อนทักปุ๊บเราก็น้อยเนื้อต่ำใจทำไมมึงถึงทักกูแบบนี้ กูก็เลยเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็หาครีมบางตัวมาใช้ ใช้เสร็จปุ๊บแม่งไม่ดีขึ้นเปลี่ยน ใช้เสร็จปุ๊บแม่งไม่ดีขึ้นเปลี่ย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 นอยู่อย่างนั้นเป็น10สุดท้ายครับก็เละ <laughs> เละนะครับ ผมเนี่ยบอกตามตรงว่าผมท้อมากนะครับ ช่วงหนึ่งที่กำลังรักษาอยู่คือรู้สึกท้อกับตัวเองมากว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถที่จะมีผิวหน้าที่ดีมากขึ้นกว่านี้ได้แล้วเหรอจนกระทั่งมันท้อจนแบบว่าไม่อยากหาสกินแคร์อื่นมาใช้แล้วอะคือซื้อมากี่บาทไม่ว่าจะเสียเงินไปเป็นพัน 2,000เพื่อซื้อแค่หลอดเดียวเอามาทาก็ยังไม่หาย คือไม่ว่าจะเสียเงินไปมากขนาดไหน ไม่ว่าจะซื้อของแพงขนาดไหน มันก็ไม่หายสักที แล้วพอมันไม่หายสักทีสิ่งที่มันตามมาก็คือรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกว่า มันคงไม่หายแล้วแหละชาติเนี้ย แล้วก็เลิกใช้แม่งหมดเลย ทั้งถูกทั้งแพงเลิกใช้แม่งหมดเลย เหลือแค่เจลล้างหน้าไว้นะครับ แล้วก็เลิกใช้สกินแคร์ทุกอย่างหมดเลย ผมพักหน้าไป6เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าค่อยๆฟื้นฟูมา ดูดีมากกว่าตอนที่หาสกินแคร์ตัวนู้นตัวนี้มาใช้ด้วยซ้ำหน้ามันดูดีมากยิ่งขึ้น ตอนที่กำลังพักหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยตกผลึกมาว่าอ๋อบางครั้งบางทีเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพัก ใบหน้าของเราก่อน เพื่อที่จะให้ความแพ้ต่างๆ ที่มันเกิดจากสกินแคร์ตัวก่อนหน้าเนี่ยได้จางหายไปก่อนนะครับ แล้วค่อยหาสกินแคร์ตัวอื่นมาทดลองใช้ แล้วเวลาเลือกสกินแคร์ใช้ก็อย่าเลือกมาเยอะนะครับ ก็คือเลือกมาแค่ตัว 2 ตัวพอเอามาใช้เอามาทดลองก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยฉันแพ้ตัวนี้ไหมหรือฉันไม่แพ้ตัวนี้ ตัวนี้โอเคกับฉันไหมตัวนี้ช่วยฉันได้จริงๆไหมค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรื่องของการดูแลรักษาผิวหน้าเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่รีบไม่ได้ ถ้ารีบปุ๊บจะพังแบบผมเลยนะครับ มันจะพังแบบผมเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณใจเย็นๆ ไม่รีบ คุณจะค่อยๆเห็นผลลัพธ์กับตัวเองดีขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ข้อที่ 1 คือเลิกใช้สกินแคร์ เห็นปะคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพิ่ม ผมบอกแล้วว่าดูคลิปนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพิ่ม ประหยัดตังค์มากกว่าเดิมด้วย <laughs> โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 เลือกใช้สกินแคร์ แล้วข้อที่ 2 คือกินน้ำเปล่าเยอะๆ น้ำเปล่ามีข้อดีมากกว่าที่เราคิดนะครับ คือ 80% ของร่างกายของเรา มันคือน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรากินน้ำเปล่าเป็นประจำนะครับ ทุกๆวัน อย่างน้อยวันละ 2-3 ลิตร ผู้หญิงอาจจะ 2 ลิตร ผู้ชายอาจจะ 3 ลิตร แล้วแต่นะครับ มันจะมีวิธีการคำนวณอยู่นะครับ ไปหาเอานะครับ มีในอินเทอร์เน็ต แต่ผมอยากจะบอกว่า เฮ้ย การกินน้ำเปล่าเยอะๆเนี่ย มันช่วยเราได้จริงๆนะ คืออย่างข้อดีของน้ำเปล่าเนี่ยที่ผมคัดมานะ ที่มันจะช่วยต่อผิวพรรณเราเนี่ย คือน้ำเปล่าเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ไม่เหี่ยวย่น ผิวเราจะมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ดูมีน้ำมีนวล ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยลองไปทดลองกันได้นะครับถ้าเกิดใครเป็นคนที่ไม่ค่อยกินน้ำเปล่าเนี่ยลองกินน้ำเปล่าติดกันสัก 14 วันนะครับหรือ 30 วัน คุณจะเห็นเลยว่าสุขภาพหน้าของคุณเนี่ยหรือสุขภาพผิวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะสุขภาพส่วนไหนของร่างกายก็ตามแต่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับมากๆและก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำเนี่ยนะครับมันช่วยล้างสารพิษในร่างกายบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับมันมีของเสียบางอย่างอยู่ในลำไส้เราเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ของพวกนี้มันออกมานะครับไม่ว่าจะทางอุจจาระนะครับทางถ่ายหนักหรือออกมาตามผิวหนังตามรูขุมขนอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับน้ำก็จะช่วยตรงนี้ได้นะครับมันเป็นการเอาของไม่ดีออกจากร่างกายนะครับยิ่งกินน้ำเยอะนะครับก็จะเอาของที่มันไม่ดีเนี่ยออกไปจากร่างกายได้มันเหมือนกับว่าร่างกายของเรามันเป็นแก้วแล้วในแก้วใบนี้นะมันมีน้ำเสียอยู่ในแก้วนะครับหน้าที่ที่เราควรทำก็คือหยิบน้ำเปล่าบริสุทธิ์เทลงไปในแก้วเพื่อให้น้ำเสียที่มันนองอยู่ในแก้วเนี่ยค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาล้นล้นล้นขึ้นมาจนมันออกจากแก้วไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำเนี่ยนะครับสามารถช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่ได้บางครั้งบางทีพอเราไม่ได้กินน้ำเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือร่างกายเนี่ยมันจะระบายความร้อนไม่ได้แล้วพอมันระบายความร้อนไม่ได้มันก็มาระบายผ่านรูขุมขนออกมาเป็นเหงื่อแล้วพอมันออกมาเป็นเหงื่อสิ่งต่อมาคืออะไรครับมันก็จะสกปรกพอมันสกปรกสิวก็จะเกิดมากยิ่งขึ้นเห็นอะไรปะคือแค่กินน้ำทุกวันวันละ3ลิตรเนี่ยมันช่วยทำให้สุขภาพร่างกายเราเนี่ยดีมากขึ้นอย่างมหาศาลนะครับคือแค่กินน้ำอย่างเดียวเนี่ยคุณเห็นข้อดีของมันปะทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยข้อดีของมันมีเยอะมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับการกินน้ำเปล่าเยอะๆทุกๆวันเนี่ยนะครับมันไม่มีผลเสียเลยมันมีแต่ผลดีนะครับน้ำเนี่ยคือยิ่งกินยิ่งดีอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับคือทุกๆ2ชั่วโมงต้องหมด1ขวด2ชั่วโมงหมด1ขวด2ชั่วโมงหมด1ขวด2ชั่วโมงหมด1ขวดบางครั้งบางทีผมกินเกินตามที่มันกำหนดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ากินไปมันก็ไม่มีผลเสียอะไรเพราะว่ายังไงมันก็ถ่ายออกมาทางปัสสาวะอยู่แล้วขวดประมาณนี้โอเคปะข้อต่อมาครับคือการงดกินของหวานงดกินนมวัวหรือพวกชีสและก็ของทอดถามว่าทำไมถึงต้องงดพวกนี้นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า สิวเนี่ยนะครับบางครั้งบางทีเท่าที่ผมศึกษามานะบางครั้งบางทีพอเราเป็นสิวแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับแล้วเรากินของหวานเข้าไปปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจากเดิมเนี่ยสิวมันอาจจะใกล้ตายแล้วแต่พอมันได้ของหวานปุ๊บในน้ำตาลเนี่ยมันก็จะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่มันจะสามารถมาหล่อเลี้ยงสิวตัวนี้ได้แล้วพอมันมาหล่อเลี้ยงได้ปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรจากเดิมมันใกล้ตายแล้วพอมันได้อาหารปุ๊บเราเหมือนไปชุบชีวิตมันให้มันกลับมาเป้ง มากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการกินของหวานเท่ากับการให้อาหารแบคทีเรียที่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในสิวโอเคป่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้แล้ว work มากๆและผมคิดว่าหลายๆคนที่เป็นสิวเยอะๆแล้วพยายามที่จะหาวิธีการนั้นหาวิธีการนี้มาเพื่อรักษาสิวเนี่ยผมว่าควรลองวิธีนี้ดูนะครับวิธีการนี้ก็คืองดกินนมวัวทุกคนเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมเลิกกินนมวัวสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสิวลดลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆคือในนมวัวเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่มันจะสามารถไปกระตุ้นพอผมเลิกกินนมวัวสิวมันก็น้อยลงนะคือจากเดิมอ่ะปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่กินกาแฟแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนมก็คือพวกคาปูพวกลาเต้เนี่ยพวกกาแฟนมต่างๆซึ่งกาแฟนมมันใช้นมอะไรครับใช้นมวัวแล้วพอใช้นมวัวผมกินไปทุกวันมันก็เกิดสิวขึ้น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 แต่พอผมเปลี่ยนมากินกาแฟดำมันใช้ระยะเวลาไม่นานจริงๆเราก็จะสามารถรับรู้ได้เลยว่าเฮ้ยจากเดิมที่เรากินกาแฟนมเปลี่ยนมากินกาแฟดำสิวแม่งลดลงแบบอย่างเห็นได้ชัดถ้าเกิดใครรู้จักพี่จอร์จนะครับพี่จอร์จรับทราบพี่จอร์จรับทราบก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พอเลิกกินนมวัวเรื่องของสิวเรื่องของอะไรแบบนี้นะครับเขาดีมากยิ่งขึ้นซึ่งพี่จอร์จเนี่ยพี่จอร์จรับทราบเนี่ยนะครับเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบกินกาแฟนมมากๆแล้วเขาก็ประสบปัญหาเรื่องของสิวเหมือนกันเว้ยแต่เขาแก้ปัญหาโดยการที่ช่วงเนี้ยเขาลดน้ำหนักเขาเลยเปลี่ยนจากกินนมวัวมาเป็นกินพวกนมโอ๊ตแล้วพอเขาเปลี่ยนไปกินนมโอ๊ตไม่ใช่นมวัวแล้วอ่ะสิวเขาดีมากยิ่งขึ้นคือมันไม่ขึ้นเยอะเท่ากับตอนที่กำลังกินนมวัว
กูเชื่อแล้วว่ากูเปลี่ยนมากินนมโอ๊ตนี่สิวลดลงคำไป
ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นข้อสรุปได้อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยสำหรับบางคนอ่ะบางคนอาจจะแบบว่าไม่ sensitive เรื่องของการกินนมวัวกินเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นแต่ไอคนที่มัน sensitive มันก็ sensitive จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังรักษาอยู่แล้วยังไม่เคยลองใช้วิธีนี้คือเลิกกินนมวัวลองใช้ดูเปลี่ยนไปกินนมถั่วเหลืองเปลี่ยนไปกินนมโอ๊ตเปลี่ยนไปกินนมอะไรก็ตามแต่หรือไม่ต้องกินมันเลยก็แล้วแต่อย่างผมเองเนี่ยผมไม่กินเลยนะครับผมเปลี่ยนจากไม่กินนมวัวนะครับกาแฟนมเปลี่ยนจากกาแฟนมไปเป็นกาแฟดำเลยนะครับแล้วก็กินแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่กลับไปกินกาแฟนมละเพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดกูกินปุ๊บเดี๋ยวมันมาแน่นะครับแต่ว่าไม่ใช่เราจะไม่สามารถกินมันได้เลยนะเราก็จะสามารถกินมันได้แต่ต้องกินในปริมาณที่รู้ตัวเองว่าประมาณเท่านี้โอเค play safe ไม่ขึ้นโอเคพอคุณเลิกกินไปเรื่อยๆแล้วคุณกลับมากินเลิกกินไปพักนึงกลับมากินเลิกกินพักนึงกลับมากินเลิกกินพักนึงกลับมากินคุณจะเริ่มจับจุดร่างกายตัวเองได้ว่าอ๋อกินประมาณเนี้ยรอดโอ้ยกินประมาณนี้ไม่รอดพรุ่งนี้มึงขึ้นแน่นอนข้อต่อมานะครับข้อที่4ออกกำลังกายทุกวันหรือออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งเป็นประจำอย่างน้อยครั้งละ30 นาทีอันนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือการออกกำลังกายนะอันนี้เท่าที่ผม ไป research ข้อมูลมานะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเขาบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยนักวิจัยเนี่ยเขาค้นพบนะครับว่าจะช่วยชะลอความชราของผิวหนังช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าเราเนี่ยลดลงไปได้ด้วยแล้วที่สำคัญครับการออกกำลังกายช่วยลดสิวเพราะว่ามันจะมีการไหลเวียนของเลือดทำให้ออกซิเจนในผิวเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็ที่สำคัญมันช่วยขับสารพิษในร่างกายออกไปผ่านรูขุมขนเห็นอะไรไหมครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากสุขภาพร่างกายเราจะดีมากยิ่งขึ้นพวกผิวพรรณต่างๆนะครับที่บางครั้งบางทีการใช้สกินแคร์หรือการใช้ครีมนะครับอย่างที่อ่านไปตะกี้มันจะมีสิ่งอุดตันบางอย่างที่มันอยู่ใต้ผิวเนี่ยนะครับบางครั้งบางทีไอ้พวกสกินแคร์หรือพวกครีมต่างๆที่เราทาไปเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถลงไปได้ลึกขนาดนั้นแต่การออกกำลังกายมันจะเป็นการผลักสิ่งที่มันอยู่ลึกในร่างกายออกมาออกมาออกมาดังนั้นแปลว่าพอมันผลักออกมาปุ๊บสุขภาพผิวเราจะดีมากยิ่งขึ้นหรือไม่จำเป็นต้องทุกวันก็ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออาทิตย์ละ2ครั้งอาทิตย์ละ3ครั้งเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับมันก็จะสามารถช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยนะครับกลับมาดีมากยิ่งขึ้นแล้วข้อสุดท้ายครับนอนให้พอนอนให้พออันนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินแล้วนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยซ่อมแซมตัวเองตอนนอนบางครั้งบางทีลองสังเกตดูสมมติเราเป็นร้อนในไม่ว่าเราจะนั่งอยู่กี่ชั่วโมงก็ตามแต่ร้อนในแม่งก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมแต่พอเรานอนตื่นมาร้อนในแผลร้อนในเล็กลงอีกวันนึงตื่นมาเฮ้ยแม่งเล็กลงอีกวันนึงตื่นมาไอ้เชี่ยหายละสิ่งนี้มันหมายความว่ายังไงครับมันหมายความว่าร่างกายคนเราซ่อมแซมในยามที่เรานอนหลับเพราะฉะนั้นการนอนให้เพียงพอมันก็จะไปซ่อมแซมผิวหน้าเราซ่อมแซมซ่อมแซมซ่อมแซมให้กลับมาดีมากยิ่งขึ้นกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถึงคุณจะทำตามนี้หมดทั้ง5ข้ออย่างเคร่งครัดมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีสิวขึ้นเพราะบางครั้งบางทีสิวมันก็มาจากการแปรปรวนของฮอร์โมนนะครับอย่างของผมเนี่ยทำ5ข้อนี้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอบางครั้งบางทีทำให้มันดีให้ตายยังไงก็ตามแต่บางครั้งบางทีมันก็จะยังมีสิวขึ้นนะครับอย่างเนี้ยเห็นปะของผมก็ยังมีขึ้นอยู่ เนี่ยยังมีตรงนี้ ยังมีขึ้นอยู่4ที่นะครับเพราะฉะนั้นการทำทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการการันตี 100% ว่าคุณจะไม่มีวันสิวขึ้นเลยมันเป็นไปไม่ได้ยังไงก็ตามแต่ตามวัยตามช่วงอายุนะครับมันก็ต้องมีขึ้นบ้างเป็นครั้งเป็นคราวแต่มันจะไม่เป็นหนักมันจะไม่เป็นแบบโหทำไมเป็นขนาดนี้เลยเหรอมันจะไม่เป็นขนาดนั้นโอเคป่ะมันจะไม่เป็นขนาดนั้นแล้วคนที่กำลังเป็นหนักอยู่หนักแบบผมในช่วงแรกที่คุณเห็นภาพผมอะผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณใจเย็นๆคุณใจเย็นๆคุณต้องอดทนคุณต้องอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนค่อยๆทำมันไปค่อยๆทำมันไปค่อยๆรักษามันไปเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนเฮ้ยผมเข้าใจคุณมากค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบบางครั้งบางทีพักหน้าไปก่อนนะครับพักหน้าไปก่อนก็ได้ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดในวันนี้นะครับมันไม่ใช่ความรู้ที่มันแปลกใหม่อะไรเลยเป็นความรู้เดิมๆทั่วไปผมอยากจะบอกว่าใช่ครับมันคือความรู้ทั่วไป มันคือความรู้ที่มันไม่ได้แปลกใหม่อะไรเลยเว้ยการนอน8ชั่วโมงนอนให้เพียงพอกินน้ำเยอะๆไม่กินของมันไม่กินของทอดไม่กินพวกนมบงนมวัวอะไรพวกนี้ไม่กินของหวานมันไม่ใช่ความรู้ที่มันแปลกใหม่อะไรเลยแต่ถึงมันจะไม่ใช่ความรู้ที่แปลกใหม่ผมถามหน่อยว่าแล้วมีกี่คนกันล่ะที่ทำตามทุกคนรู้หมดว่าออกกำลังกายทุกวันดีไม่กินของหวานเยอะๆดีกินได้แต่อย่ากินเยอะไม่กินของทอดทุกวันดีกินได้แหละแต่อย่ากินเยอะคือทุกคนรู้หมดว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแต่กี่คนกันที่จะทำตามน้อยคนมากคือหลายคนนะครับส่วนใหญ่นะจ้องแต่จะหาองค์ความรู้ที่มัน advance ที่แบบว่าไม่เคยมีใครบอกฉันเรื่องนี้เกี่ยวกับสิวมาก่อนทุกคนต้องการสิ่งเหล่านี้จากคลิปนี้ใช่ไหมครับทุกคนต้องการวิธีที่มันแปลกใหม่พิสดารวิธีที่มันแบบชวนว้าวมากแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าความรู้ต่างๆที่มันเป็นความรู้พื้นฐานเป็นความรู้ทั่วไปเป็นความรู้ที่ใครๆก็พูดกันอะไม่ใช่ความรู้ advance อะไรเลยเป็นความรู้แบบเดิมๆเป็นความรู้แบบ basic อะมันคือความรู้สากลแล้วพอมันเป็นความรู้สากลนั่นเท่ากับว่าความรู้นั้นถูกพิสูจมาแล้วด้วยคนจำนวนมากว่าทำแบบนี้เห็นผลแต่มันก็จะเป็นตลกร้ายบางอย่างของคนเราก็คือในเมื่อวิธีสากลเหล่านี้มันถูกพิสูจมาแล้วจากคนจำนวนมากว่าใช้แล้วมันเห็นผลมันคือทั่วไปมันคือความรู้แบบ basic นะเราก็เลือกที่จะมองข้ามมองไม่เห็นมันแล้วก็ไปหาองค์ความรู้บางอย่างที่มัน advance มันพิสดารมากกว่าเดิมนะครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วความรู้ทั่วไปความรู้แบบ basic นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้กำลังรู้สึกเสียความมั่นใจเกี่ยวกับตัวเองนะครับที่เป็นสิวอยู่นะครับผมมีความรู้สึกว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ยนะครับยังไงเราก็จะสามารถกลับมามีผิวหน้ากลับมามีสุขภาพผิวที่ดีมากยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าของเหล่านี้มันต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งกว่าจะเห็นผลเพราะฉะนั้นก็อดทนแล้วก็สู้กับมันต่อไปนะครับผมเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะครับว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้มันเจ็บปวดและมันทรมานขนาดไหนนะครับซึ่งคลิปนี้คือคลิปแนะนำวิธีการรักษาสิวด้วยตนเองโดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวถูกต้องไหมครับคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำสกินแคร์ที่ผมใช้จริงๆเจลล้างหน้าที่ผมใช้จริงๆครีมกันแดดที่ผมใช้จริงๆมาให้กับทุกคนได้ลองชมดูแล้วก็ไปเลือกซื้อตามกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแบ่งปันกันซึ่งคลิปนี้ขอยังไม่พูดนะครับขออุบเอาไว้คลิปหน้าก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ